กราบสวัสดีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสปปลาวอยู่มุมใดของโลกป้าพรก็กราบงามๆสวัสดีคือเก่าเด้อค่ะเด้อหวานมาจากเอ่อสเปนพี่น้อง สเปนสเปนนะจ๊ะนี่หวานแซ่บเอามาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงได้เลยนะนี่อันนี้หอมหอมอีหลีพี่น้องหอมคือคือบักม่วงบ้านเฮาอีหลีจ้ะเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้เลยนะป้าจะบอกนี่นี่ป้าซื้อมาเท่าไหร่นี่สี่ลูกห้าลูกลูกละเอ่อเอ่อยูโรยูโรเอ่อเก้าสิบเจ็ดเซนเอ้ยเจ็ดสิบเก้าเซนเบากลับกัน <laughs> จังได้ป้ากะกราบขอบคุณเด้อค่ะเด้อได้ป้ากะกดกระดิ่งกระดิ่งให้ป้านำแน่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อบ่มีหยังหลายก็เอามาอวดเอามาอวดก็จะเป็นเขาที่นี่เขาเรียกชเนกกันนะจ๊ะเนาะคนเยอรมันคือเป็นวงพี่น้องเอ่อคือใส่กอเอาใส่กองอะไรแต่ของฝรั่งเอ่อถอดคลิปนี้ป้าก็กราบขอบคุณเด้อค่ะเด้อ